วุฒิสภา เมื่อสภาผู้แทนราษฎรเป็นสภาที่มีอำนาจการเมืองที่แท้จริงเป็นสภาที่เลือกนายกเป็นสภาที่ถอดนายก เป็นสภาที่เวลาขัดแย้งกันเรื่องกฎหมายสภาผู้แทนจะเป็นคนชี้ขาดว่าเอาหรือไม่เอาวุฒิสภาจะเหมือนกับสภาผู้แทนไม่ได้ วุฒิสภาจึงต้องเป็นสภาของพลเมืองหลากหลายอาชีพ เพื่อถ่วงดุลกับการเมืองของพรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎร จะพูดให้ชัดๆก็คือว่า ในขณะที่สภาผู้แทนราษฎรอาศัย พรรคการเมืองและอาศัยพื้นที่เป็นเขตเลือกตั้ง วุฒิสภาจะอาศัย วิชาชีพอาชีพเป็น ตัวชี้ขาด บ้านเมืองนี้ไม่ได้มีแต่พรรคการเมือง ท่านทั้งหลายที่อยู่ในอาชีพต่างๆก็ควรจะเข้าไปนั่งเป็นสภาของพลเมืองในวุฒิสภา เพื่อถ่วงดุลกับสภาของการเมืองของพรรคการเมือง วุฒิสภาจะประกอบด้วยใครบ้าง เวลานี้ร่างแรกก็บอกว่า คนที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีเคยเป็นประธานรัฐสภาเคยเป็นประธานศาลฎีกาเลือกกันเองไม่เกิน10 คน นี่คือพวกที่หนึ่งพวกที่สองก็คือ อดีตปลัดกระทรวงอดีตผบ.เหล่าทัพอะไรพวกเนี้ยนะอดีตผู้ว่ารัฐวิสาหกิจเลือกกันประเภทละ10 คน พวกที่สามก็คือพวกองค์กรวิชาชีพที่มีกฎหมายจัดตั้งสภาทนายความสภาแพทยสภาสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าเลือกกันเอง10 คน ประเภทที่สี่เนี่ยอันนี้สำคัญ คนเหล่านี้จะไม่มีโอกาสเข้าไปแล้วครับแต่วันนี้เราเปิดโอกาสว่า ถ้าคุณมีองค์กรที่เป็นผู้แทนอยู่เช่นเกษตรกรมีสภาเกษตรกรมีสหกรณ์การเกษตร คุณเลือกมาเลย10 คน ถามว่าชาวนา ชาวสวนยางชาวไร่อ้อย มีโอกาสได้เข้าไปนั่งในสภา ไม่มีครับ แต่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้บอกว่าต่อไปนี้เกษตรกรที่มีสหกรณ์การเกษตรมีสภาการเกษตรสภาเกษตรกรรองรับเลือกกันเอง10 คน มีคนมาถามผมทำไมไม่ให้เลือกตั้งโดยตรงผมถามว่าถ้าเลือกตั้งโดยตรงแล้วพวกคุณได้เข้าไปไหมชาวนา ผู้ใช้แรงงานได้เข้าไปไหม คำตอบคือเขาไม่เลือกคุณหรอกเพราะคุณไม่มีตังค์ แต่วุฒิสภาแบบนี้จะเปิดโอกาสให้หนึ่งเกษตรกร โดยผ่านการเลือกของสภาเกษตรกรและสหกรณ์การเกษตรเข้าไปได้10 คน แรงงานผ่านการเลือกของสหภาพแรงงานเข้าไปได้10 คน องค์กรปกครองท้องถิ่น 7,000 กว่าองค์กรเลือกกันเข้าไป10 คน พวกนักวิชาการทั้งหลายมีที่ประชุมอธิการบดีมหาลัยราชภัฏมหาลัยของรัฐมหาลัยเอกชนเลือกกันเข้าไป10 คน แล้วก็พวกสภาองค์กรชุมชน เลือกกันเข้าไป10 คน เสียงเล็กเสียงน้อยอย่างนี้ถ้าไปเลือกตั้งแข่งกับนักเลือกตั้งในระบบเลือกตั้งธรรมดาไม่มีทางได้เข้า ผมไม่เห็นเสียงเชียร์เลย เพราะนักการเมืองเขาไม่ happy เขาเรียกร้องให้เลือกตั้งโดยตรง ท้ายที่สุด อีก100 คนเนี่ย เราบอกว่าให้ไปเอาปราชญ์ชาวบ้าน ให้ไปเอาตัวแทนของผู้พิการตัวแทนของสตรีตัวแทนเยาวชนตัวแทนด้านต่างๆให้หลากหลายอาชีพที่สุดมา100 คน สมัครเสร็จมีกรรมการสรรหากรรมการสรรหาส่งชื่อไปให้ สมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นและสมัชชาพลเมืองเลือก เป็นการเลือกตั้งโดยอ้อม เข้ามา100 คน วันนี้เสียงเรียกร้องให้เลือกตั้งทางตรงมาก ก็อาจจะทบทวนได้ อยากเลือกตั้งนักก็เอาแต่ว่าก็ต้องเป็นเสียงข้างน้อย70 77 คนถ้าจะมีนะ วุฒิสภาอย่างนี้ เราเรียกว่าวุฒิสภาที่เป็นพหุนิยมเป็นสภาพลเมืองเป็นการเมืองภาคพลเมืองอาชีพต่างๆเอาเข้าไปคานกับการเมืองของนักการเมืองของพรรคการเมืองซึ่งมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวุฒิสภาเป็นสภาพลเมืองมาจากการเลือกตั้งโดยทางอ้อมไม่ใช่ลากตั้งอย่างที่เขาพูดกันเขาเลือกกันมาทั้งนั้นน่ะ ลากตั้งนี่แปลว่าผมตั้งคนเดียวเข้าใจไหม แต่นักการเมืองนี่เวลาจะตีอะไรเนี่ยเขามีวิธีพูดให้เข้าใจผิด เขามีวิธีพูดให้บิดเบือนเขาก็จะบอกนี่คือสภาลากตั้ง ลากตั้งตรงไหน มันก็เลือกกันเองในสภาเกษตรกรมันก็เลือกกันเองใน สหภาพแรงงานมันก็เลือกกันเองในสภาองค์กรชุมชน เขามีองค์กรเป็นฐานไอ้ที่ไม่มีองค์กรเป็นฐานก็มีการสมัครมีการสรรหาแล้วส่งไปให้ ท้องถิ่น 150,000 คนนะ สมาชิกสภาอบจ.สมาชิกสภาเทศบาลสมาชิกสภาอบต.กทม.รวมผู้บริหารท้องถิ่นทั้งประเทศประมาณ 150,000 คน สมัชชาพลเมือง77 จังหวัดนี่อาจจะมีเป็นหมื่นคนเอง แล้วไหนตรงไหนลากตั้ง นี่คือวิธีพูดของนักการเมืองและสื่อมวลชนก็เอานักคำพูดนักการเมืองเนี่ยไปขยายต่อ นี่คือชีวิตจริงของประเทศไทยและวันนี้ก็ไปพาดหัวอีกว่าประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญมีท่าทีแข็งกร้าวกับสภาปฏิรูปแห่งชาติ ผมไปแข็งได้ยังไงก็ในเมื่อผมเป็นลูกน้องเขาอะ ระบบเลือกตั้ง อันนี้ไม่ยากเลย เราจะปรับระบบเลือกตั้งแบบเดิม มีบัตรเลือกปาร์ตี้ลิสต์อันหนึ่งสสเขตอันหนึ่งใช่ไหม มีสองใบประชาชนลงมา17 ปีแล้วชินแล้ว แต่เลือกตั้งแบบเดิมนั้นเขาเรียกตั้งว่า ระบบบัญชีรายชื่อกับระบบแบ่งเขตตัดขาดจากกันไม่เกี่ยวกัน เราเรียกบัญชีรายชื่อแบบนั้นว่าให้เพิ่ม แต่ระบบบัญชีรายชื่อและเขตที่เรากำลังคิดนี่คือระบบบัญชีรายชื่อแบบเติมเต็ม มันต่างกันยังไงดูตัวเลขตรงนี้ การเลือกตั้งเมื่อปี 44 พรรคใหญ่พรรคที่หนึ่งได้คะแนนเสียงทั้งประเทศในตาราง ช่องที่2เนี่ยนะ 14,125,000 คนเป็นคิดเป็นสัดส่วน 44.47% แต่เขาได้สส 54.67 เกินไป 38 คน พรรคใหญ่อันดับ2ได้คะแนนเสียงทั้งประเทศรวมกันแล้ว 31.78 ได้สส 30.40 ขาดไป 5 พรรคใหญ่เบอร์ 3 วงเล็บภูมิใจไทยนะ ได้คะแนนเสียง 10% ได้สส 7.3 หายไป 12 คุณดูก็แล้วกัน ถ้าไปดูผลการเลือกตั้งปี 50 ยิ่งชัดเลยนะพรรคใหญ่เบอร์ 1ได้คะแนนเสียง ที่เป็นสสเพิ่มไป 68 คน คนรักนะเท่าผืนหนัง แต่ได้สสนะเท่าผืนเสื่อ เข้าใจใช่ไหมฮะ เพราะอะไร อ๋อมันเกิดอย่างนี้ครับ ในเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง พรรคที่หนึ่งส่งคนลงพรรคที่สองส่งคนลงไอ้พรรคที่หนึ่งได้51เสียงพรรคที่สองได้49เสียง ใครได้สส พรรคที่หนึ่งได้ใช่ไหม49กับ51เพราะฉะนั้น51ก็ได้ พรรคหนึ่งได้เพราะเขตสอง พรรคหนึ่งส่งพรรคหนึ่งสองส่ง ไอ้พรรคหนึ่งได้เสียง30เสียง ไอ้พรรคสองได้เสียง70เสียงได้สสเท่ากัน คนละคน แต่ถ้ารวมสองเขตแล้วเป็นไง พรรคหนึ่งได้คะแนนเสียง51บวก30คือ81เสียงได้สส1คนไอ้พรรคที่สองได้49บวก70 119เสียงก็ได้สส1คนเนี่ยครับคือสิ่งที่มันเป็นความแตกต่าง ระบบเลือกตั้งใหม่ ต้องปรับระบบให้สมดุลระหว่างคะแนนนิยมที่ประชาชนมีในพรรคการเมืองและจำนวนสสที่ได้อย่างแท้จริง โดยจะต้องใช้ จำนวนสสให้คิดจากจำนวนคะแนนนิยมที่ได้จากบัญชี ยกตัวอย่างต่อไปนะการจัดสรรที่นั่งท่านดูตัวอย่างนี้ สมมุติว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยเรามีสส450 คนคือ 100% ใช่ไหมไอ้ที่บอกว่ารวม พรรคกอไก่ได้คะแนนเสียงทั้งประเทศจากบัญชีรายชื่อ 50% 50% ของ 450 นี่ก็คือต้องได้2 สส 225 ใช่ไหม ก็ 225 ตั้งมาเป็นตัวเลข แล้วดูที่สสเขตพรรคกอไก่ได้มาแล้วกี่คนก็ปรากฏว่าเขาได้แล้ว117 เขต เอา117เทียบกับ225อ้อแสดงว่า เขายังขาดสสที่ควรจะได้จากคะแนนนิยมที่เขาได้ทั้งประเทศ 50% เนี่ยอีก108 คน ก็เติมเต็มให้108 คน เพราะฉะนั้นพรรคกอไก่ ซึ่งได้คะแนนเสียงนิยมทั้งประเทศ 50% จากประชาชนชาวไทย จะได้สสในเขต117 คนได้สส เติมเต็มจากบัญชีรายชื่ออีก108 คนรวมกันเป็น225ไม่ใช่ได้เกิน ที่ควรจะได้อย่างในปี 2554 50 หรือปี 40 ไอ้ปาร์ตี้ลิสต์แบบนั้นเขาเรียกปาร์ตี้ลิสต์ให้เพิ่ม ไอ้ปาร์ตี้ลิสต์แบบนี้เขาเรียกปาร์ตี้ลิสต์เติมเต็ม ทีนี้มาดูว่า พรรคจอจาน เขาส่งคนลงในเขตแล้วก็ได้เลือกตั้ง16 คนแต่พอมาดูบัญชีรายชื่ออีได้แค่ 2% 2% เนี่ยมันควรจะได้สสแค่9 คนจาก450 คน เอ๊ะ เขตเกินจำนวนสสที่ได้ เราไปเอาคืนไหม คำตอบไม่เอาคืนครับ ก็แถมให้ เพราะถือว่าประชาชนเลือกมันถูกแล้ว เพราะฉะนั้นคุณเห็นใช่ไหมว่าสสที่ได้รับจัดสรรในช่องสีฟ้า ศูนย์ เพราะฉะนั้นโดยระบบนี้ มันจึงจะมีสิ่งที่เรียกว่าสส บัญชีรายชื่อเนี่ย เราจะให้เพิ่มเพื่อเติมให้เต็ม ถ้าสสเขตมีไม่ถึงคะแนนนิยมในบัญชีแต่ถ้าสสเขตมีมากกว่าคะแนนนิยมในบัญชีแล้ว เราไม่ไปเอาคืน แล้วเราไม่เติมเต็มให้ ก็อาจจะมีสสเพิ่ม เพราะฉะนั้นสสกำหนดไว้ 450 เป็นบัญชีรายชื่อ 200 เขต 250 อาจจะต้อง ยืดหยุ่นให้ไปถึง 470 เราก็จะเขียนรัฐธรรมนูญล็อกไว้ว่า สภาผู้แทนราษฎรประกอบด้วยสส 450 คนถึง 470 คน เพราะ เราไม่ไปเอาคืนจากเขต ไม่ยาก แล้วยิ่งเราใช้ระบบ บัญชีเปิด อย่างที่ผมกล่าวเรียนไปแล้วว่าประชาชนเนี่ยเลือกบัญชีพรรคกอไก่ พอเลือกบัญชีพรรคกอไก่ปั๊บกุ้งอยู่เบอร์หนึ่งหอยอยู่เบอร์ท้ายประชาชนก็เติมหอยขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่ง30นะ ก็จะได้สอนหัวหน้าพรรคว่า จัดลำดับปาร์ตี้ลิสต์ให้ฟังเสียงประชาชนอย่าฟังเสียงเงิน ประชาชนก็ได้มีบทบาทเพิ่มขึ้น ระบบเลือกตั้งนี้จะไม่ทำให้พรรคใหญ่ได้สสเกินจริงแล้วก็เป็นประโยชน์กับพรรคขนาดกลางขนาดเล็กทำให้เกิดรัฐบาลผสม ถามว่ารัฐบาลผสมมันดียังไง เอามันดีสิ เพราะมันจะทำให้พรรคการเมืองต้องมาพูดคุยกัน ถ้าพรรคใหญ่พรรคเดียวนะได้คะแนนเสียงมากที่สุดนะ เขายืด เองต้องวิ่งเข้ามาหาข้า แต่ถ้า เขาได้ตามจำนวนที่แท้จริงแล้วมันได้หลายๆพรรค เฮ้ย ต้องมาคุยกันนะ ออมชอมกันนะ ผมเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญปี 40 ที่ต้องการสร้างพรรคการเมืองที่เข้มแข็ง ที่ต้องการให้รัฐบาลมีเสถียรภาพนายกมีความเป็นผู้นำแล้วเราได้นายกที่มีเสถียรภาพมีรัฐบาลที่มีเสียงข้างมากเกินครึ่งปี 48 จำได้ไหมพรรค เพื่อพรรคไทยรักไทยได้สส377 คนจาก 500 คนอะไรเกิดขึ้น รัฐบาลที่เข้มแข็งที่สุดมีเสียงข้างมากเกินครึ่งทำอะไรไว้ผมไม่พูดท่านไปคิดเอาเอง จนเกิดมาถึงวันนี้ วันนี้เราจึงต้องบอกว่า ระบบการเมืองระบบเลือกตั้งเนี่ยต้องออกแบบให้สะท้อน ความนิยมของประชาชนที่แท้จริง และมันจะเกิดรัฐบาลผสม เพราะเราต้องการให้พูดคุยกันเพื่อสร้างความปรองดองไม่ต้องการให้ใคร มีอำนาจเหนือใครเด็ดขาดแต่เพียงผู้เดียวแล้วบอกว่าเฮ้ยข้าไม่ฟัง ต้องมาคุยกันนะ ต่างคนต่างพอๆกันนะสสห่างกันไม่เท่าไหร่นะ อันต่อไปครับ มันมีอีกยาว PowerPoint นี่เขาแจกท่านหรือเปล่า ไม่แจกความจริงน่าจะถ่ายแจกน่าจะสมินวดี เดี๋ยวผลิตแจกนะ ความจริงเราสร้างสมดุลระหว่างพรรคการเมืองกับกลุ่มการเมืองเราให้กลุ่มการเมืองที่เป็นสมาคมสาการเมืองสามารถส่งผู้สมัคร บัญชีรายชื่อต่างๆและสสเขตได้ 5เราสร้างสมดุลในอำนาจของสภาทั้งสอง คือสภาผู้แทนและวุฒิสภา 6เราสร้างสมดุลระหว่างวินัยพรรคกับอิสระของสสต่อไปนี้สสลาออกจากพรรคพ้นจากสสนะเพื่อไม่ให้ขายตัว แต่ถ้าอยู่ในพรรค พรรคบังคับให้ลงมติอะไรที่ไม่ได้เรื่อง ให้ลงมติตามพรรคถ้าพรรคขับออกไม่พ้นจากการเป็นสส เพื่อให้มีอิสระมากยิ่งขึ้น ไม่ทำให้พรรคการเมืองกลายเป็นคอกม้าของเจ้าของม้า สร้างสมดุลโดยแยกอำนาจนิติบัญญัติจากอำนาจบริหารสสเป็นรัฐมนตรีไม่ได้แล้วก็มีมาตรการป้องกันไม่ให้รัฐบาลล้มง่ายๆ สร้างสมดุลระหว่างฝ่ายการเมืองกับข้าราชการประจำต่อไปนี้นักการเมืองไม่ต้องมาตั้ง ปลัดกระทรวงไม่ต้องมาตั้งอธิบดีแล้วก็จะมีกรรมการพิเศษตั้งเหมือนกับที่อยู่ในอังกฤษในออสเตรเลียในนิวซีแลนด์แล้ว สนับสนุนสังคมที่เป็นธรรมนี่นะ PowerPoint นี่ก็มีนะเดี๋ยวอาจจะต้อง ผลิตแจก เรามีการปฏิรูปต่างๆ16ด้านเขียนไว้รัฐธรรมนูญภาค 4เป็นรัฐธรรมนูญฉบับเดียวของโลกและฉบับเดียวของประเทศไทยที่มีภาค 4ว่าด้วยการปฏิรูปเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างเป็นความเป็นธรรมในสังคมและการปรองดอง ภาคนี้ใช้ไป5 ปีแล้ว ไม่ต้องแก้สิ้นหนไปเลยเหมือนพระอาทิตย์ตกดิน เว้นแต่คน 50,000 คน สภาหรือคณะรัฐมนตรีเห็นว่ายังปฏิรูปไม่เสร็จ ก็อาจจะเสนอให้ประชาชนออกเสียงเป็นประชามติได้ว่า ให้อยู่ต่ออีก5 ปีแต่ทั้งนี้ไม่เกิน10 ปีทั้งหมดแล้วต้องจบ พระอาทิตย์ต้องตกดินถามว่าทำไมปฏิรูปมันต้องตั้งแต่มี5 ปี เอาก็บางเรื่องมันหมักหมมมาตั้งนานแล้ว ไม่มีทาง เพราะฉะนั้นมันมีการปฏิรูปกฎหมายมีการปฏิรูปท้องถิ่นมีการปฏิรูประบบราชการมีการปฏิรูปตำรวจมีการปฏิรูปพลังงานมีการปฏิรูปการศึกษามีสารพัด ยกตัวอย่างนะ รัฐธรรมนูญหมวดปฏิรูปเนี่ยเขียนเลยฮะ ว่าให้จัดตั้งกองทุนยุติธรรมขึ้น เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ไม่มีสตังค์ในทางคดีให้ได้ทนายดีๆเวลาถูกฟ้องเป็นจำเลยหรือไปฟ้องคนอื่นคนเหล่านี้ความยุติธรรมเขาไม่เท่าเทียมกับคนรวยหรอก คนรวยมีตังค์ตั้งทนายดี ไอ้คนจนน่ะเหรอทนายศาลตั้งน่ะเหรอ จบเนติบัณฑิตมาเมื่อวานซืนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอาจจะจบปริญญาตรีมาเมื่อวานซืนกำลังทำสถิติคดีเพื่อเอาไปสอบเป็นผู้พิพากษา ไปว่าความให้กับแพ้ติดคุก รัฐธรรมนูญฉบับนี้บอกว่าต้องตั้งกองทุนยุติธรรมนะ เพื่อที่จะเอาตังค์ไปจ้างทนายดีๆมาช่วยคนจน เขาจะได้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ยิ่งขึ้น อาการทำนองนี้เยอะมากในหมวดปฏิรูปเนี่ยท่านต้องไปอ่าน แต่เชื่อไหม ไม่มีใครพูดถึงเลยในสื่อมวลชน ช่างน่าสงสารเสียจริงนะประชาชนชาวไทยเนี่ย เขาพูดถึงแต่เรื่อง จะทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอ จะเลือกนายกคนนอก ระบบเยอรมันเหม็นนมเหม็นเนย และไอ้ระบบที่ใช้อยู่ไอ้เลือกเขตเดียวคนเดียวที่บอกว่าไม่ใช่ระบบเยอรมันน่ะหรือว่าไอ้เลือกสวจังหวัดละคนน่ะ ระบบของไทย ไม่ใช่นะ นั่นคือระบบของอังกฤษนะ เพราะฉะนั้นเลิกพูดกันทีเถอะ เรากินคนกินข้าวไม่ได้กินขนมปัง เอาแล้วทำไมคุณขับรถวะรถที่ประเทศไทยคิดอ่ะ ไฟฟ้าที่ประเทศไทยคิดอ่ะ วิธีพูดที่จะทำลายกันในประเทศไทยแล้วสื่อก็ชอบมากเนี่ยนะเอาไปลงเยอรมันนั่นนี่กินขาหมูแล้วเนี่ยเห็นไหม มันเลยทำให้คนที่คิดน้อยๆนะจริงเว้ย แต่ลืมคิดไปว่าระบบเลือกตั้งเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ของไทยหรอกของไทยต้องเป็นจอมพลสฤษดิ์ครับ ระบบพ่อขุน เผด็จการ อย่างนั้นไทยแท้ เอาไหม คำตอบคือเราไม่เอา ทีนี้ระบบเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นระบบของฝรั่ง ประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นของฝรั่งเมื่อไปเอาของฝรั่งมาแล้วมาด่าฝรั่งทำไม นี่ผมก็ต้องขอพูดหน่อยนะฮะเพราะว่าฟังมานานวันนี้ โอ้โห เขาเรียกผมว่าตำบลกระสุนลมนะ ไม่มีพวกเลยในสื่อมวลชน โดนยิงเป้าอยู่ฝ่ายเดียวนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอให้ท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ช่วยกันหน่อยถ้าเห็นว่ามันใช้ได้รัฐธรรมนูญเนี้ย ก็ต้องไปช่วยกันคนละไม้คนละมือมิฉะนั้นถูกตีตกแน่ๆ 100% แล้วก็กลับไปเหมือนเดิม ก็ช่วยไม่ได้ นะครับ ผมขออนุญาตจบลงตรงนี้แล้วก็ อาจารย์ดร.ถวิลวดีก็คงจะ ผลิตเอกสารนี้แจกให้ท่านทั้งหลาย เพื่อที่ท่านทั้งหลายจะเอาไปศึกษาดูว่า ท่านเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับประเด็นไหนก็ลองให้ข้อมูลเข้ามา เรากำลังจะทำแบบสอบถามด้วยนะครับ ว่า สิ่งที่กรรมาธิการยกร่างคิดกันอยู่แล้วเรากำลังจะทบทวนกันในอาทิตย์หน้าจริงจังเนี่ย หลายประเด็นที่ถูกวิจารณ์มากๆเนี่ยเราจะมาพูดกันใหม่ เช่นที่มานายก สว รวมถึงสัดส่วนผู้หญิงผู้หญิงด้วยในการเมืองอะไรพวกนี้ก็จะพูดกันใหม่ แล้วก็ ตอนนี้ล้างหูไว้แล้วนะ ล้างหูไว้ฟังสภาปฏิรูปแห่งชาติตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 26 จะไปนั่ง ให้ท่านทั้งหลายให้ข้อคิดความเห็นมา แล้วเราก็หวังว่าข้อคิดความเห็นของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติซึ่งเป็นฝาแฝดกินจัง อยู่ก็อยู่ด้วยกันตายก็ตายด้วยกันเนี่ยนะ จะเป็นความคิดเห็นที่ทำให้รัฐธรรมนูญนี้มีความสมบูรณ์ขึ้นเป็นความคิดเห็นที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่ เป็นความคิดเห็นแบบที่หนังสือพิมพ์เอาไปพาดหัวว่าเตรียมชำแหละ เตรียมจวด โอ้โหเห็น หนังสือพิมพ์พาดหัวเนี่ย ผม สยองนะ วันนี้ก็เลยต้องขออนุญาตเรียนท่านที่เคารพนะว่าดุเดือดไปหน่อย แต่ต้องกรุณาขออภัยด้วยนะเพราะว่า โดนมาเต็ม3 เดือนนะ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรออกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอมาพูดทีนึงก็ พรุ่งนี้จะพาดหัวหรือไม่ผมไม่รู้นะ แต่ความจริงผมไม่ได้แข็งกร้าวอะไรเลย เพียงแต่ขอร้องว่า อะไรก็ตามที่ เป็นสิทธิพลเมืองนะ พลเมืองอย่างสื่อมวลชนก็ควรจะสนใจ ไม่ใช่ให้นักการเมืองพูดฝ่ายเดียว ทีวีทั้งหลายอย่าเพิ่งกลับเพราะบวรศักดิ์ไม่อยู่ เนี่ยเขาทำกันแล้วพรุ่งนี้เอาไมโครโฟนจ่อหน่อยสิท่านทั้งหลายที่มานั่งที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงและให้เสียงพลเมืองซึ่งเป็นผู้ไม่มีเสียงเนี่ยได้มีโอกาสออกหน่อยนะครับ ไม่งั้นก็นักการเมืองทั้งนั้นนะครับแล้วคนเดิมๆด้วยสังเกตไหมคนเดิมทั้งนั้นที่พูดอยู่เนี่ย บางคนมาบอกเลยว่า รัฐธรรมนูญถ้าเป็นกติกาอย่างนี้จะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งผู้สาธุ แสดงว่าทำได้ถูกแล้ว ขอขอบพระคุณทุกท่านครับแล้วก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ครับ